บรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นระดับองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ที่จะมีขึ้น 28 พฤศจิกายนนี้ ที่สงขลาเขาจะเลือกตั้งกัน 92 อบต.ด้วยกันนะครับ ตอนนี้หลายพื้นที่ก็ยังคงมีผู้สมัครลงพื้นที่หาเสียงกันแต่ก็ไม่คึกคักมากนักนะครับ อย่างเช่นที่อบต.ท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่ พบว่าบรรยากาศการหาเสียงเงียบเหงาครับ เนื่องจากพื้นที่นี้มีผู้สมัครนายกอบต.คนเดียว ซึ่งคนเดียวที่ว่านี้ก็เป็นอดีตนายกอบต.ด้วยครับทำให้ต้องแข่งขันกับตัวเองเท่านั้น มีการติดแผ่นป้ายแนะนำตัวให้ชาวบ้านในพื้นที่ทราบว่าตัวเองยังลงสมัครอยู่ พร้อมกับนำเสนอนโยบายในการพัฒนาพื้นที่ต่อนะครับ นางพเยียสิริโชติผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาบอกว่าใน 92 อบต.ซึ่งมีผู้ยื่นหลักฐานการสมัครรวม 1,860 คน ก็แยกเป็นสมัครในตำแหน่งนายกอบต. 201 คน และสมาชิกสภาอบต.อีก 1,659 คน หลังจากปิดรับสมัครไปแล้วก็ได้ตรวจคุณสมบัติ ก่อนจะตัดสิทธิผู้สมัครนายกอบต.ออกไป 2 คน และผู้สมัครสมาชิกสภาอบต.ไปอีก 8 คนนะครับ หลากหลายมิติ หลากหลายมุมมอง แล้วก็ต้องบอกว่าหลากหลายบรรยากาศเหมือนกันกับการที่มีการหาเสียงนะครับ บางพื้นที่ก็มีความคึกคัก บางพื้นที่ก็เงียบเหงาอย่างที่เห็นนะครับ